การค้าระหว่างประเทศรุ่งเรือง จากเอกสารของครอฟอร์ดแต่ละปีไทยส่งออกสินค้าประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ตันเรื่องพวกนี้ในพงศาวดารไทยไม่ได้จดเลยนะ คือคนไทยไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เลย ศูนย์แต่ว่าไอ้ครอฟอร์ดเนี่ยเป็นใครครอฟอร์ดเนี่ยชื่อเต็มเขาคือจอห์นครอฟอร์ด คนไทยเรียกเขาว่า นายการาฟัต การาฟัตครอฟอร์ดไงกูออกเสียงไม่ถนัดครอฟอร์ดเป็นการาฟัต การาฟัต การาฟัตแม่งจดไว้ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ตันมันส่งไปต้องเอ่อรายรายงานไปให้ผู้สำเร็จราชการอังกฤษรับทราบว่าสยามเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ สินค้าส่งออกที่สำคัญเนี่ยเช่นพริกไทยปีละ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตัน ครั่งปีละ หนึ่งหมื่นสองพัน ตันดีบุกปีละห้าร้อยตันหนังกวางปีละ หนึ่งแสนห้าหมื่น ผืนอันนี้ที่ครอฟอร์ดจดนะคือพริกไทยเนี่ยเรางงไหม สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตัน แม่งสามล้านกว่ากิโลถามว่าสยามมีพริกไทยเยอะขนาดนั้นไหม เป็นไปได้ไหม ปลูกทั้งอาณาจักรมันถึงสามล้านกิโลวะไม่ถึงแล้วมาจากไหน มาจากชาติที่มันมีพริกไทยทั้งหลายแหล่เข้าใจป่ะนอกไทยนอกจากไทยเนี่ยเขมรก็มีพริกไทย มาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์พวกเนี้ยไอ้พวกนี้เวลาจะค้าขายกับฝรั่งเนี่ยมันค้าขายไม่เป็น มันต้องมาที่กรุงเทพเนี่ยแหละแล้วให้กรุงเทพเป็นคนเจรจากรุงเทพก็เป็นคนขายขายเป็นพริกไทยแห้งส่งออกไปเนี่ยแล้วไทยไม่ได้ขายแพงมากนะแต่มันไปแพงที่อังกฤษอังกฤษเนี่ยแม่งกว้านเลย คือคนที่ซื้อเนี่ยไอ้พริกไทยเนี่ยมึงนั่นแหละแม่งผูกขาดเลยแม่งเหมาเลยแม่งเหมาแล้วมันกำหนดราคาได้ไงมันไปถึงที่อังกฤษนะอันนี้ผมดูสารคดีฝรั่งเป็นคนทำนะมันบอกว่าตอนนั้นเนี่ยยุคนั้นเนี่ยเอาขึ้นตาชั่งเลยพริกไทยข้างหนึ่งทองคำอีกข้างหนึ่งพริกไทยแม่งราคาเท่าทองคำอ่ะหูอังกฤษมึงโคตรขูดรีดเลย แต่คนไทยนี่ชิวๆนะพริกไทยอ่ะมันไม่ใช่ของแพงอะไรของเมืองไทยแล้วครั่งนี่ก็แพงมาก แพงมากครั่งเนี่ยถามว่าเอ่อกรุงเทพมีครั่งไหม ไม่มีนะ เพราะว่าครั่งเนี่ยมันเกิดจากแมลงเนี่ยมันไปดูดท่อน้ำเลี้ยงของไอ้ไม้เนื้ออ่อนชนิดหนึ่งก็คือต้นจามจุรีจามจุรีในกรุงเทพเพิ่งเริ่มปลูกสมัยรัชกาลที่สี่ที่ห้าแต่ก่อนเนี่ยไม่มีถามว่าเล่ามาจากไหนครั่งครั่งเอามาจากลาว หนังกวางก็เหมือนกันหนังกวางเนี่ยหลักๆเอามาจากลาวเพราะว่าไทยมันไม่มีป่าละเมาะ ป่าละเมาะมันมีแต่มันน้อยคือกวางเนี่ยมันไม่อยู่ป่าดิบชื้นนี่มันอยู่ไม่ได้นะอย่างเขาใหญ่อย่างเงี้ยการแม่งหนาวจะตายห่ากวางไปอยู่ได้ยังไงอะไรเงี้ยแล้วไม่มีหญ้าเยอะอะไรให้เล็มกินเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่มันมาจากลาว เห็นความเป็นพี่ใหญ่ของเรายัง เราแม่งเบิ่มมาก ต่อเรือสำเภาได้ปีละ แปดถึงสิบ ลำระวางขับน้ำตั้งแต่หนึ่งร้อยถึง หนึ่งพัน ตัน นะทีนี้เนี่ยทำไมฝรั่งมันถึงเขียนว่าการค้าตกอยู่ในมือคนจีน ทำไมฝรั่งมันถึงเขียนแบบนั้น พ่อค้าที่รวยที่สุดเนี่ยใครสมัยรัชกาลที่สองอ่ะเรารู้จักทุกคนในห้องเนี้ย กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์คือพ่อค้าอันดับหนึ่ง นะโดยขุนนางที่ออกหน้าทำให้เนี่ยก็คือวันก่อนเพิ่งดูดูเลยลืมอีกแล้วเจ้าพระยานิกรอะไรสักอย่างนึงเนี่ย ต้นตระกูลกัลยาณมิตรคนที่สร้างวัดกัลยาณมิตรเนี่ย อันนั้นนะคือซีเบอร์หนึ่งของของกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์เออ ท่านก็เลยเรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรไงเออ เป็นคนทำให้ ที่ฝรั่งมันบอกว่าการค้าตกอยู่ในมือคนจีนนี่อย่างนี้ก็คือว่าหน้าฉากเนี่ยมันเห็นแต่คนจีนเต็มไปหมดเลย เพราะว่าให้เราเนี่ยไปเป็นกุลีแบกหามเราเป็นไหมคนไทยอ่ะคิดว่ามันจะทำไหม ไม่ทำกูชอบกูรักอิสระให้กูทำไร่ไถนาทำสวนอะไรกูไม่รวยไม่เป็นไรไงแต่ชีวิตกูชิวกูชอบให้กูมาเป็นกุลีก็กูไม่เอาให้มันเป็นกะลาสีเรือเอาไหม แม่งเสี่ยงอันตรายกูกูไม่เอากูไม่ทำมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเข้าใจป่ะไอ้ที่บอกว่าไม่ชอบทำงานยากลำบากไม่ชอบทำงานเสี่ยงอันตรายไม่ชอบทำงานสกปรกแม่งเป็นมาตั้งแต่อยุธยาแล้วมึงจะให้มันเปลี่ยนในวันสองวันนี้มึงเป็นไปได้เหรอมึงก็ทำงานที่เหมาะกับฝีมือตัวเองดิวะคือไอตอนเอ่อคนจีนนักศึกษาจีนมาเรียนอย่างเงี้ยนะแล้วก็เปรียบเทียบกันนะบอกโอ้คนจีนแม่งขยันงูเงี้ยต่อไปคนไทยแม่งเสร็จคนจีนแน่แต่ความหัวไวคนจีนสู้สู้คนไทยไม่ได้นะ คนจีนเรียนอะไรช้ากว่าคนไทยแต่ว่าไปโทษคนจีนไม่ได้นะเพราะว่าคนไทยมันฉลาดผิดมนุษย์ ตกไอ้เรื่องนี้ไปเรื่องหนึ่งเกลือมีคุณภาพดีเยี่ยมและราคาถูกกว่าที่อื่นใดในโลกอันนี้จอห์นครอฟอร์ดจดไว้ด้วย เพราะว่าจอห์นครอฟอร์ดเนี่ยก่อนที่เขาจะมาเป็นทูตที่ไทยเนี่ยเขาก็เคยเดินทางไปที่อื่น คือพวกทูตเนี่ยมันไม่ค่อยได้อยู่ประเทศเดียวหรอกมันก็ไปที่นู่นที่นี่มานั่นอะไรเงี้ยก็จะเห็น ว่าของไทยเนี่ยถูกคือมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่อยุธยาแล้วเกลือเราอะแล้วทุกวันนี้เกลือเราก็ยังคุณภาพดีเยี่ยมอยู่นะ แล้วก็ราคาก็ยังถูกกว่าที่อื่นใดในโลก มารัชกาลที่สามเนี่ยพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะฮะ บูรณะปฏิสังขรณ์วัดสามสิบห้าวัดสร้างวัดสี่วัดสิ้นพระราชทรัพย์เป็นอันมากเนี่ยพงศาวดารไทยเราจดแบบเนี้ยสิ้นพระราชทรัพย์เป็นอันมากแล้วมันเท่าไหร่ล่ะพี่ <laughs> พี่ไม่บอกว่าแม่งกี่ช่างกี่ช่างเนี่ยแล้วน้องจะคำนวณถูกไหมทีนี้ผมไม่นึกภาพงี้นะคือวัดที่ท่านสร้างเนี่ยอย่างวัดเทพธิดารามวัดราชนัดดารามอะไรพวกนี้มันไม่อลังการเท่าไหร่หรอกเราจะนึกภาพตามไม่ค่อยออกคือวัดราชนัดดารามนี่มีความสำคัญเนี่ยคือมีโลหะปราสาท ซึ่งทั้งโลกเนี่ยมีสามแห่งโลหะปราสาทเนี่ยแห่งแรกที่อินเดียปัจจุบันสาบสูญไปแล้วไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนของอินเดียแห่งที่สองอยู่ที่ศรีลังกาปัจจุบันเหลือแต่เสา แห่งที่สามก็คือวัดราชนัดดารามยังสมบูรณ์ทั้งองค์เดิมมองไม่เห็นนะเพราะว่าถูกโรงหนังศาลาเฉลิมไทยบังอยู่ แล้วเขาก็เลยรื้อโรงหนังศาลาเฉลิมไทยตอนรื้อก็ดราม่าชิบหายเลยไอ้พวกนี้น่ารำคาญมากคือมึงจะเห็นความสำคัญกับโรงหนังเฉลิมไทยหรือมึงจะเห็นแก่โลหะปราสาทซึ่งทั้งโลกมีอยู่สามองค์แล้วที่เหลือสมบูรณ์เนี่ยองค์เดียวที่ไทยมันต้องเห็นแก่อันนี้ถูกไหมทีนี้ให้เราอย่างนี้เราจะคิดตามง่ายนะหนึ่งเนี่ยให้เราไปดูไปที่วัดอรุณพระปรางวัดอรุณเนี่ยองค์นั้นเนี่ย ใช้เงินกี่กี่ล้าน ที่จะสร้างพระปรางวัดอรุณขึ้นมาองค์หนึ่งเนี่ย ผมแค่ถามนิกประเมินเนี่ยเขาบอกแม่งประเมินไม่ถูกเหมือนกันว่าแม่งเป็นพันล้านน่ะนะแล้ววัดโพไปดู พระนอนน่ะองค์นั้นน่ะ เท่าไหร่ วัดโพในที่เราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่ในรัชกาลที่สามนะ สองวัดเนี้ยแค่สองวัดเนี้ยที่บูรณะปฏิสังขรณ์เนี่ยแค่สองวัดเนี้ยหมดเงินไปเท่าไหร่ คือท่านรวยประมาณไหนท่านรวยประมาณเจฟเบโซสคูณสอง ประมาณนั้นรวยแบบมหาศาลเนี่ยคือแล้วเวลาวันเกิดทีเนี่ยเอาเงินมาแจก แจกพวกคนแก่ ตั้งแต่อายุหกสิบขึ้นไปอ่ะแจกคนละบาทสองบาทสามบาทสี่บาทแล้วเป็นธรรมเนียมมาถึงรัชกาลที่สี่ วันเกิดเอาเงินมาแจก แล้วเงินบาทหนึ่งสมัยท่านเนี่ยแม่งเยอะนะเว้ย ข้าวถังละสลึงบาทหนึ่งซื้อข้าวได้สี่ถังนะ เข้าใจว่า คือรวยรวยแบบรวยสุดๆอ่ะไม่รู้จะหาอะไรมาพัฒนารวยมากๆคือมันน่าจะเขียนไว้สักหน่อยคร่าวๆก็ยังดีว่าจ่ายเงินไปทั้งหมดเนี่ยในการนี้หมดเงินไปเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยจะได้ลูกหลานจะได้เห็นภาพแบบพี่เล่นจดอย่างเงี้ยก็เลยงงแต่ขนหน้าแข้งไม่ร่วงนะเพราะเดี๋ยวตอนก่อนสวรรคตเนี่ย เหลือเงินอีกสี่หมื่นกว่าช่าง ซื้อแผ่นหินจากจีนใช้เป็นอับเฉาเรือมาปูพระบรมมหาราชวัง นะไอเวลาเราไปเดินเที่ยววัดพระแก้วอ่ะ เราเข้าทางประตูเอ่อ อะไรวะ วิเศษวิเศษชัยศรีเดินเข้าไปในหินนี่มันปูพื้นเนี่ยคือซื้อมาสมัยรัชกาลที่สามวัดพระแก้วเนี่ยบูรณะใหญ่เนี่ยตอนสมัยรัชกาลที่สามเนี่ย คือที่เราเห็นเห็นเนี่ยส่วนใหญ่รัชกาลที่สามแล้วตอนนี้เครื่องทรงฤดูหนาวเนี่ยก็คือรัชกาลที่สามทีนี้เข้าไปในโบสถ์วัดพระแก้วเนี่ยมีพระที่สำคัญอีกสององค์ซึ่งผมเนี่ยเพิ่งรู้เมื่อไม่กี่ปีนี้รู้เนื่องจากการพาลูกศิษย์ไปเที่ยวเนี่ยพอจะพาไปเที่ยวแม่งก็ต้องไปหาความรู้ใช่ไหมก็ไปซื้อหนังสือมาอ่านอ่านไปนี่ถึงเห็นคนที่เอาธรรมเนียมกลับมาเนี่ยที่ว่าพอกษัตริย์ สวรรคตแล้วถวายพระเพลิงแล้วเนี่ยต้องถวายพระนามให้เนี่ยก็คือรัชกาลที่สามเป็นคนทำเป็นคนแรกพระพุทธเลิศล่าพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกกับพระพุทธเลิศล่านภาลัยเนี่ยคือพระพุทธรูปทรงเครื่องใหญ่ ทรงเครื่องใหญ่ก็คือใส่แบบเต็มชุดถ้าแบบอย่างของอยุธยาเนี่ยอย่างไอ้ที่วัดหน้าพระเมรุเนี่ยอันนั้นเขาเรียกว่าทรงเครื่องน้อยเครื่องน้อยก็คือมีเครื่องประดับนิดๆหน่อยๆแต่อันนี้แบบทั้งองค์เลยนะองค์หนึ่งชื่อพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกองค์หนึ่งชื่อพระพุทธเลิศล่านภาลัยก็คือถวายนามให้พ่อกับปู่ แล้วก็เป็นธรรมเนียมเห็นไหมรัชกาลที่สิบก็ต้องถวายพระนามให้รัชกาลที่เก้าอันนี้เป็นธรรมเนียมที่เอากลับมาใหม่ ของทางฝั่งอยุธยาคือฝั่งอยุธยานี่มันสูญหายนะมันเลวมากก็คิดอยู่พระเจ้าอยู่หัวท้ายสาพระบรมโกศแม่งไม่ถวายพระนามให้แล้วพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยไอ้พระเจ้าเอกทัตนี่เป็นกษัตริย์เลวไหมเลวพ่อมันมันยังไม่ถวายพระนามให้เลย เข้าใจป่ะเนี่ยก็เลยเอาธรรมเนียมนี้กลับมานะแล้วก็ต่อมาในจีนมันต่อว่าไงบอกท่านนะซื้อแต่หินเนี่ยแผ่นหินเนี่ยมันไม่มีราคาก็เลยงั้นสลักเป็นรูปสลักมาก็แล้วกันรูปสลักหินที่เราเห็นตามวัดเนี่ยซื้อมาสมัยรัชกาลที่สามแล้วเราไปดูดิฝีมือมันสู้กันไม่ได้ยักษ์วัด พระแก้วเนี่ยกับยักษ์วัดโพเนี่ยมันฝีมือมันคนละชั้นกันเลยแต่อย่างที่บอกอ่ะเราเป็นชาติที่เราคอมโพรไมซ์เข้าใจว่าเราอารุ่มอร่วยเรามีพระคุณเขาขอร้องเงี้ยขอร้องเราได้สลักเป็นตุ๊กตาหินมาที่เดี๋ยวเราซื้อมันจะได้เพิ่มมูลค่าทางจีนแม่งก็ทำเราก็ซื้อเข้ามาแล้วก็ประดับวัดพวกเนี้ยเข้าใจอย่างการค้าขายแบบไทยอ่ะไม่ใช่แม่งไปเอาเปรียบเขาอย่างเดียวได้ดุลการค้าแม่งชนิดแบบจีนแม่งไม่รู้จะทำยังไงอย่างเงี้ยแต่จีนมันก็ขาดดุลทุกปีนะค้าขายกับเราอ่ะเพราะสิ่งที่เราซื้อเนี่ยมันจะมีผ้าแพร แพรจีนเนี่ยมันถือว่าเป็นของแพงของดีแล้วสมัยก่อนเนี่ยใครใส่กางเกงแพรเนี่ยมันคือพวกเศรษฐี เข้าใจป่ะเศรษฐีไทยมันก็ใส่กางเกงกางเกงแพรกันนะเพราะว่ากางเกงแพรเนี่ยมันนุ่งสบายปัจจุบันเนี่ยผมก็นุ่งกางเกงแพรแต่แพรปัจจุบันมันไม่แพงแล้วนะ <laughs> มันไม่ต้องเป็นเศรษฐีมันก็ซื้อได้ใบชา เมื่อก่อนไทยไทยปลูกใบชาไม่ได้ต้องนำเข้าจากจีนมันของเบาๆงั้นเลยเรือมันก็โคลงก็เลยไอ้พวกนี้ถ่วงเรือมา พี่ศรีจะถามอะไรไหมฮะ เออ พม่าเสียดินแดนให้อังกฤษขอไถ่เมืองคืนเป็นเงินหนึ่งล้านปอนด์ต้องเรียรายเงินราษฎรถึงสามปีคือไอ้ไอ้อังกฤษนี่ชั่วมากคือฝรั่งอย่าไปนับถือมันมากแม่งเข้าไปแล้วมันก็ใช้กำลังไงมันก็ยึดบริเวณที่เป็นชายฝั่งเมืองชายฝั่งทั้งหมดเลยคือมันขอเข้าไปขอค้าขายเนี่ยแล้วมันเจรจาเนี่ยคือฝรั่งมันจะเจรจาแล้วมันจะเอาเปรียบนี่พอมันเอาเปรียบเนี่ยพม่ามันก็รู้เสียเปรียบเพราะฉะนั้นกูไม่ยอมแม่งแข็งไงแข็งก็แข็งแม่งก็หักกันแม่งก็รบกันแล้วอาวุธมึงสู้เขาไม่ได้อ่ะมึงก็เสร็จแม่งก็ยึดยึดไว้แล้วบอกว่าถ้ามึงจะออกทะเลนะมึงงอเงินมาจ่ายกูหนึ่งล้านปอนด์กษัตริย์ไม่มีตังค์เว้ยไปขอตังค์ราษฎรใช้เวลาอยู่สามปีกว่าจะไถ่คืนได้แล้วพอไถ่คืนมาได้ตอนหลังอังกฤษแม่งก็ยึดอีกทีนึง คือคุยกับมันน่ะคือฝรั่งเนี่ยมันเป็น ชาติมันชั่วนะอย่าไปเลียนแบบมันเข้าใจป่ะแล้วไอ้ตอนที่ที่รัชกาลที่สามอ่ะที่ท่านพูดเรื่องว่าไอ้เงินถุงแดงเนี่ย ต่อไปเนี่ยจะได้ไว้ถ่ายบ้านถ่ายเมืองแล้วคนที่แม่งอวยแม่งก็โอ้โหท่านมีวิสัยทัศน์นู้นนี้นั่นท่านเห็นอังกฤษโดนยึดเว้ยมึงเคยอ่านประวัติศาสตร์หรือเปล่าไอ้พวกที่แม่งพูดพูดกันเนี่ยคือไอ้คนที่มันพูดกันอยู่ปัจจุบันนี่นะเสียงมันดังนะแล้วเวลามันสร้างช่อง YouTube อะไรคนไปตามแม่งรู้ไม่จริงของผมเนี่ยรู้จริงแต่ช่อง YouTube ผมนะยอดวิวแม่งสิบเจ็ดวิวอะไรอย่างเงี้ยแม่งตลกโคตรอ่ะผมพูดไปเรื่องที่แม่งแบบหืมเรื่องแม่งโคตรเจ๋งเลยแม่งยอดวิวสิบเจ็ดวิวกูเห็นแล้วกูก็ท้อแต่ก็ไม่ไม่ถอยนะก็ทำแม่งไปเรื่อยๆแหละเพราะเพิ่งเปิดช่องมาเอ่อผมเพิ่งเริ่มทำจริงๆจังเมื่อเดือนสุนทรภู่อ่ะเดือนมิถุนายน เอ่อเพราะฉะนั้นมันก็วิวน้อยๆอะไรผมก็ไม่เป็นไรคือเรื่องพวกนี้ถ้าไม่พูดไว้เนี่ยไม่อัดใส่ YouTube ไว้เดี๋ยวมันหายก็ได้ทีนี้ไอตอนที่ท่านก่อนสวรรคตนะท่านสวรรคตเนี่ยท่านแบบรู้ตัวว่าท่านจะตายแล้วท่านก็เลือกจมื่นไวยวรนาถช่วงบุญนาคเนี่ยเข้าไปสั่งเสียท่านก็บอกว่ากษัตริย์เนี่ยให้ไปเลือกกันเองแต่ไม่เอาโอรสท่านนะเพราะท่านบอกว่าใช้ไม่ได้สักองค์รักษาบ้านเมืองไว้ไม่ได้ท่านที่เท่าที่ท่านเห็นเนี่ยมีอยู่สององค์คือเจ้าฟ้ามงกุฎกับเจ้าฟ้าจุฑามณี ก็คือรัชกาลที่สี่กับพระปิ่นเกล้าท่านเห็นสององค์เนี่ยว่าน่าน่ารักษาบ้านเมืองไว้ได้อยู่เพราะว่าสององค์นี้รู้รู้รู้เท่าทันฝรั่ง เรียนเรียนรู้จากฝรั่งมาเยอะนะให้เลือกระหว่างสององค์เนี่ยคุณนางไปโหวตกันเอาเอง เพราะท่านก็บอกเงินสี่หมื่นกว่าช่างเนี่ยเราไปบูรณะวัดเนี่ยมันยังไม่เสร็จ องค์ใหม่ใครขึ้นก็แล้วแต่เนี่ยขอหมื่นหนึ่ง บูรณะต่อให้เสร็จแล้วที่เหลือเนี่ยยกให้วันไหนเกิดเสียทีเขาเนี่ยจะได้เอาไว้ไถ่บ้านไถ่เมือง ไอเอ่อสี่หมื่นกว่าช่างใช่ไหมขอมาหมื่นหนึ่งก็เหลือสามหมื่นกว่าสามหมื่นกว่าคิดเป็นเงินบาทแล้วประมาณสองล้านห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวตอนฝรั่งเศสมันมา เรียกค่าไถ่เราเนี่ยเรามีตังค์จ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงแล้วเดี๋ยวให้ดู นะ โปรดให้กัปตันหันแต่บารณีเข้าเฝ้าเสด็จรับ ออกรับแขกเมืองครั้งนั้นเป็นการใหญ่หันแตรบารณีนี่ผมงงเพราะว่าชื่อเนี่ยมันคือทูตอังกฤษต่อจากจอห์นครอฟอร์ดจอห์นครอฟอร์ดหมดวาระไปชื่ออังกฤษเขาคือเฮนรี่เบอร์นี่ ไอเบอร์นี่เป็นบารณีนี่ผมเข้าใจแต่เฮนรี่เป็นหันแตรได้ยังไงวะ ผมงงชิบหายเลยปีแรกผมเลยพิมพ์ผิดเป็นหันตรี ผมนึกว่าหันตรีแต่พอไปอ่านเอกสารประวัติศาสตร์อีกทีแม่งหันแตรบารณี เนี่ยแล้วกษัตริย์ออกต้อนรับราชทูตอ่ะคือราชทูตมันมาใหม่ไงมันเปลี่ยนไอ้จอห์นครอฟอร์ดหมดวาระเกษียณไป หันแตรบารณีมากษัตริย์เสด็จออกรับเองอังกฤษมันจะกล้ามาปล้นเราไหม มันก็ไม่กล้าถูกป่ะและการทูตเนี่ย ทั้งย่านเลยสยามเนี่ยแม่งคนเดียวที่เป็น <coughs> แล้วฝรั่งนะ มันมีคำเรียกเหยียดเราแต่ผมภูมิใจมากแม่งบอกว่าคนสยามเนี่ยเวลาพูดด้วยเนี่ยแม่งยากแม่งเจรจาอะไรเนี่ยมันยากมาก แม่งมี Siamese talk Yes no เนี่ยไม่ชัดสยามแม่งไม่เคยตอบ yes หรือ no แบบชัดๆไม่เคยเลย Siamese talk แม่งพูดอย่างเงี้ย คิดดูว่ามันจะมีชาติไหนที่แม่งมีแบบ Chinese talk อย่างเงี้ยมีไหม Japanese talk เนี่ยไม่มีแม่ง Siamese talk มีอยู่ชาติเดียวเพราะฉะนั้นการทูตนั้นไม่ไม่ต้องเรียนที่อื่นประเทศไทยแม่งคืออันดับหนึ่งของโลกแล้วมันจะขอเซ็นสัญญากับเราเนี่ยสนธิสัญญาเนี่ยทั้งอังกฤษทั้งฝรั่งเศสอ่ะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สองไงเราลากแม่งนู่นเลยยาวไปเซ็นรัชกาลที่สี่ ลากแม่งเลยสี่สิบปีอ่ะสี่สิบกว่าปีอ่ะ <laughs> คิดดู Siamese พอกูเนี่ยกูพลิ้วชิบหายเลยเรายังไม่พร้อมไงตอนนั้นไปเซ็นได้ไงเรา